หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
ข่าวด่วนลือสนั่นทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลกำลังพยายามติดต่อทาบทามทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเพื่อหวังที่จะดึงตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเราให้หวนกลับมาสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่ง ด้านตัวของทางสตีเฟนวอร์น็อกอดีตแบ็กซ้ายของทีมเราก็มีการออกมาแนะนำทางสโมสรเลยว่าควรจะหันไปเซ็นสัญญาคว้าตัวทางเยอเรียนทิมเบอร์ดาวเตะตัวเก่งของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเข้ามาแก้ไขปัญหาในแนวรับของเราที่ซึ่งเขาเชื่อว่านี่จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้เกมรับของลิเวอร์พูลกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง ด้านทางผู้บริหารของทีมเราเองก็ดำเนินการอย่างฉับไวมีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวทางเคนานยิลดิสซุปเปอร์สตาร์ดังมาจากทางม้าลายยูเวนตุสเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับอีกหนึ่งเคสกรณีที่เราเองก็เตรียมไปดึงตัวนักเตะที่มีฉายาว่าเป็นนิวของทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งสำหรับอนาคตในระยะยาวให้กับทีมของเราและหนุ่มน้อยรายนี้เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นแต่มีฝีเท้าที่เรียกได้ว่าเก่งเกินวัยไปมาก ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้เพื่อนๆสามารถที่จะติดตามกันได้กับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันกับผมแอดมิน Sir-Oh ที่นี่ตรงนี้เหมือนเคยหากคุณรักทีมนี้เราคือครอบครัวเดียวกัน ทีนี้เราจะมาไล่เรียงแต่ละประเด็นที่เกิดขึ้นกันเลยครับเพื่อนๆโดยเริ่มต้นจากกรณีที่เกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะณปัจจุบันกับหนึ่งในคนที่ตกเป็นกระแสข่าวกับทีมของเราค่อนข้างที่จะหนาหูตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางอองตวนเซเมนโยซุปเปอร์สตาร์ดังจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธหลังจากเขามีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับต้นสังกัดปัจจุบันที่ตัวเลข หกสิบห้า ล้านปอนด์แม้ว่ามันจะมีผลเฉพาะในช่วง สิบ วันแรกของตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดหลายสื่อก็รายงานข่าวตรงกันว่าในตอนนี้ทีมที่มีโอกาสจะได้ตัวเขามากที่สุดหาใช่ทางลิเวอร์พูลของเราหากแต่เป็นทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งข่าวนี้ก็จะสร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลบางส่วน อย่างไรก็ตามล่าสุดครับเพื่อนๆเราได้เห็นตัวของทางเดวิดลินส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางแอนฟิลด์อินเด็กซ์มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าแม้ลิเวอร์พูลจะแสดงความสนใจในตัวของทางเซเมนโยจริงแต่หากเราลงไปดูในเชิงลึกของรายละเอียดแล้วทีมของเราไม่เคยใกล้เคียงที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเขามาจากทางบอร์นมัธอย่างที่สื่อจะมีความพยายามในการกล่าวอ้างกันออกไป ผมค่อนข้างจะรู้สึกประหลาดใจเลยนะและผมก็ยืนยันจุดยืนแบบนี้มาโดยตลอดด้วยลินส์กล่าว ผมไม่เคยได้รับสัญญาณใดๆเลยว่าลิเวอร์พูลจะมีการเซ็นสัญญากับเขานะ มันชัดเจนว่าเขาอาจจะเป็นนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลชื่นชอบและเคยจับตาดูมองอยู่ก็จริงแต่ผมไม่เห็นเลยว่าพวกเขาจะมีการตัดสินใจกดปุ่มลั่นไกเพื่อจะทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นแต่อย่างใด ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ช็อกมากสำหรับผมหากทางลิเวอร์พูลมีการเซ็นสัญญากับเขาขึ้นมาจริงๆจากจุดนี้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจากที่ผมได้รับทราบได้ยินมาก็คือพวกเขาไม่มีการเดินหน้าดีลเพื่อการไล่ล่าตัวเขาเลยด้วยซ้ำไปนะ แม้แต่อาการบาดเจ็บของทางอเล็กซานเดอร์อิซักก็ดูเหมือนว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงจุดยืนของพวกเขาดังนั้นผมคาดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีทางสะดวกมากในการคว้าลายเซ็นของเขาไปครอบครอง ซึ่งจากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางลินส์ที่ก็เรียกได้ว่าเป็นนักข่าวสายหงส์ที่เชื่อถือได้คนหนึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าลิเวอร์พูลของเราไม่ได้เข้าไปเชื่อมโยงกับดีลนี้อย่างที่มีความพยายามจะกล่าวอ้างกันออกมาแต่อย่างใด ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้คราวนี้เราจะมาดูอดีตนักเตะเก่าของเราที่ปัจจุบันถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเจมส์แมคคอนเนลที่ปัจจุบันเขาเองก็เพิ่งจะมีอายุอานามเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นและถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่ที่ประเทศฮอลแลนด์ด้วยสัญญายืมตัวยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลนี้ แรกเริ่มเดิมทีตัวของทางแมคคอนเนลก็คาดหวังว่าการย้ายทีมในครั้งนี้ของเขาจะช่วยต่อยอดพัฒนาการของตัวเองได้หลังจากเราได้เห็นตัวของทางจอห์นนี่ไฮติงกาอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตย้ายไปกุมบังเหียนทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แต่นับตั้งแต่ที่ตัวไฮติงกาอำลาตำแหน่งถูกปลดออกจากตำแหน่งไปก็ทำให้โอกาสการลงสนามของตัวแมคคอนเนลนั้นก็ลดน้อยถอยลงไปอย่างมีนัยสำคัญจนในตอนนี้เจ้าตัวเพิ่งจะได้ลงเล่นไปเพียงแค่เจ็ดนัดเท่านั้นในช่วงเวลาหกเดือนที่ผ่านมา แน่นอนว่าสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นนั้นมันไม่ได้ดีต่อตัวของทางนักเตะเลยแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ทางลิเวอร์พูลของเรามีการคาดหวังเอาไว้ด้วย ล่าสุดจะมีการยืนยันออกมาว่าในตอนนี้ทางสโมสรของเรากำลังพิจารณาถึงการยกเลิกสัญญายืมตัวของทางแมคคอนเนลกับทางอาแจ็กซ์ด้วยความยินยอมของทุกฝ่ายก่อนกำหนดและจะมีการดึงตัวเขากลับมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่ว่าทีมของเราจะมีการดึงทางแมคคอนเนลอัพกลับมาเพื่อใช้งานเองแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีหลายสโมสรในศึกแชมเปี้ยนชิพของประเทศอังกฤษที่แสดงความประสงค์อยากจะยืมตัวเขาไปใช้งานต่อเพื่อที่จะให้ตัวของทางแมคคอนเนลนั้นมีโอกาสได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นการต่อยอดพัฒนาการของเขา โดยบรรดาสโมสรที่แสดงความสนใจเข้ามาณปัจจุบันก็มีทั้งทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนดาร์บี้เคาน์ตี้ ออกฟอร์ดยูไนเต็ด และทางสวอนซีซิตี้เป็นต้น ดังนั้นเราต้องมาดูกันเลยว่าสุดท้ายแล้วหากทางแมคคอนเนลมีการกลับมาสู่ทีมแอนฟิลด์ของเราจริงเจ้าตัวก็น่าจะมีการย้ายทีมออกไปอีกครั้งหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าจุดหมายปลายทางต่อไปของเขานั้นจะไปลงเอยกับสโมสรไหนและอย่างไรกันต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้คราวนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่ก็เรียกได้ว่าเป็นอดีตแข้งคนสำคัญในยุคของทางเยอร์เก้นคล็อปกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฟาบินโญอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลของเรานั่นเองซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียกับทางสโมสรอัลเอติฮัดย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการปรับโครงสร้างแผงมิดฟิลด์ของเราครั้งใหญ่โดยทางฟาบินโญพร้อมด้วยทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันถูกปล่อยตัวออกจากทีมของเราไปและเราก็มีการไปเสริมนักเตะอย่างทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์โดมินิกโซบอสไลวัตรุเอนโดและไรอันกราเวนแบกเข้ามาแทนที่ อย่างไรก็ตามในตอนนี้ตัวของทางฟาบินโญก็ตกเป็นกระแสข่าวหนาหูว่าเจ้าตัวได้รับการทาบทามจากทางฟลูมิเนนเซ่สโมสรในลีกบ้านเกิดของเขาให้กลับไปโชว์ฝีเท้าที่ประเทศบราซิลอีกครั้งหนึ่งซึ่งในตอนนี้ตัวของทางฟาบินโญก็เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพแล้วมีอายุอยู่ที่ สามสิบสอง ปีด้วยกัน แม้กระนั้นล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทางโกลโบสื่อชื่อดังจากแดนกาแฟที่ชี้ชัดเลยว่าทางฟาบินโญได้ตอบปฏิเสธโอกาสดังกล่าวข้างต้นหลังจากเขามองว่าการลงเล่นในประเทศซาอุดิอาระเบียในซาอุโปรลีกนั้นยังคงตอบโจทย์เส้นทางอาชีพของเขาอยู่ อันที่จริงเพื่อนๆหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าฟลูมิเนนเซ่เองก็เป็นอดีตต้นสังกัดเก่าของทางฟาบินโญสมัยที่เขาก้าวขึ้นมาเล่นฟุตบอลอาชีพเป็นครั้งแรกในเส้นทางอาชีพของตัวเองอีกด้วยดังนั้นการตอบปฏิเสธทางฟลูมิเนนเซ่ก็คือการปฏิเสธโอกาสในการย้ายกลับไปอยู่ต้นสังกัดเก่าของเขานั่นเอง แน่นอนว่าหนึ่งในสาเหตุหลักที่หลายๆฝ่ายมองตรงกันก็คือการที่พวกเขายังประสบความล้มเหลวในการไล่ล่าตัวทางฟาบินโญในครั้งนี้เหตุผลน่าจะเป็นเพราะเรื่องของตัวเงินเพราะสโมสรอย่างทางฟลูมิเนนเซ่นั้นไม่สามารถที่จะจ่ายเงินค่าเหนื่อยในระดับเดียวกันกับที่ทางอัลเอติฮัดจ่ายให้กับทางฟาบินโญได้และด้วยวัย สามสิบสอง ปีกับตำแหน่งมิดฟิลด์ของเขาเจ้าตัวยังสามารถจะลงเล่นที่ซาอุดิอาระเบียไปได้เพื่อเก็บเงินเก็บทองไปได้อีกนานหลายปีจึงยังไม่มีสาเหตุอันใดที่จะทำให้เขาจำเป็นต้องรีบกลับไปลงเล่นในลีกบ้านเกิดณช่วงเวลานี้ ดังนั้นโอกาสที่เราจะเห็นดีลนี้เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นไปได้ยากไม่ว่าจะมองด้วยเหตุผลในมุมใดก็ตาม เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆไหนๆก็พูดถึงแผงมิดฟิลด์ของเรากันไปแล้วอย่างที่ได้บอกไปว่าทีมของเรามีการยกเครื่องทีมล่วงหน้าไปตั้งแต่เมื่อปี สองพั พันยี่สิบสาม และหนึ่งในคนที่ถูกดึงเข้ามาก็คือทางอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ แต่สโมสรของเรายังคงไม่หยุดเพียงแค่นั้นครับและในตอนนี้ก็มีการมองไปไกลถึงในอนาคตข้างหน้าเพิ่มเติมอีกแล้วด้วย เมื่อล่าสุดคราวนี้ก็มีรายงานข่าวจากทางคอร์ตออฟไซด์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีที่ชี้ชัดเลยว่าหนึ่งในคนที่ทีมของเราหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้ตัวเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมก็คือในรายของทางอายุบบูอาดีมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางตราหมาลิวหลังจากเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศส นี่คือนักเตะที่ทางผู้บริหารของทีมเราที่นำโดยตัวของทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาและทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลมองว่าเขาจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์แห่งอนาคตของทีมเราที่สามารถลงเล่นได้ตลอดช่วง สิบ ปีข้างหน้ากันเลยทีเดียว สำหรับตัวของทางบูอาร์ดี้ก็เป็นมิดฟิลด์ที่สามารถจะทำได้ทุกอย่างในแผงมิดฟิลด์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมรุกหรือแม้กระทั่งการเล่นเกมรับที่เจ้าตัวก็มีความโดดเด่น เขาลงเล่นได้ในหลากหลายตำแหน่งแม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ทำประตูได้บ่อยมากนะแต่ปัจจุบันเจ้าตัวที่มีอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นกลับมีความโดดเด่นอย่างมากในเรื่องการเข้าประทะเพื่อแย่งบอลและการพาบอลขึ้นหน้าไปด้วยตัวของเขาเอง หากเราไปดู heat map การเล่นของตัวบูอาร์ดี้ก็จะเห็นได้เลยว่าในแต่ละเกมนั้นเขาวิ่งพล่านไปทั่วสนามสามารถจะ cover พื้นที่ได้ค่อนข้างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลาง การสัมผัสบอลของเขาเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นทั้งในเรื่องของการเล่นเกมรับและการเติมขึ้นไปช่วยเกมรุกโดยสิ่งที่สะท้อนให้เห็นได้ดีที่สุดก็คือตัวเลขในเชิงสถิติ เขาเป็นนักเตะที่ได้รับบอลในกรอบเขตโทษของคู่แข่งได้เป็นอันดับต้นๆเช่นเดียวกันกับการเอาชนะในการเข้าประทะก็สูงเป็นอันดับต้นๆด้วยเช่นเดียวกันซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเขาทำได้ดีในทั้งสองบทบาท นอกจากนี้เขายังเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้มากเป็นอันดับต้นๆภายในทีมของริวอีกด้วยเช่นเดียวกันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเขาจึงได้รับการตั้งสมญาว่านี่คือนิวอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์อย่างแท้จริง ดังนั้นทีมของเรากับการที่การมีการมุ่งหมายอยากจะได้ตัวนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์แบบนี้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเรา มันก็เป็นการโชว์ให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของสโมสรว่าเราไม่ได้มองอยู่แค่เพียงปัจจุบัน แต่การเสริมทัพนั้นจะมองถึงอนาคตข้างหน้าด้วย และหากสามารถที่จะดึงตัวทางบูอาร์ดี้เข้ามาเสริมทีมของเราตั้งแต่ตอนนี้ นอกจากจะเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับนักเตะอย่างทางอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์และทางไรอันกราเวนแบกได้แล้ว มันจะทำให้ตัวของเขาเองสามารถเรียนรู้จากรุ่นพี่ภายในทีมของเราเพื่อที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักสำคัญต่อไปในอนาคตข้างหน้าในระยะยาวได้อีกด้วย เรียกได้ว่าจะเป็นการลงทุนครั้งเดียวที่แสนจะคุ้มค่า และปัจจุบันค่าตัวของเขาก็ยังคงน่าจะไม่สูงมากนะ ดีกว่าปล่อยให้นักเตะได้ฉายแสงออกไปเรื่อยๆ และไปลงทุนซื้อเขาเข้ามาในตอนที่ค่าตัวพุ่งไปไกลมากแล้ว ทีนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นครับเพื่อนๆกับกรณีการไล่ล่าตัวนักเตะซุปเปอร์สตาร์ดังในแนวรุกกันบ้าง เมื่อล่าสุดก็มีรายงานข่าวออกมาว่าหนึ่งในคนที่ทีมของเราหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้ตัวมาร่วมทัพก็คือในรายของทางเคนานยิลดิสสตาร์ดังจากทางสโมสรม้าลายยูเวนตุสซึ่งอันที่จริงแล้วนี่ก็เป็นนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราแทบจะโดยตลอดแต่รายงานข่าวล่าสุดจากทางตุตโต้สปอร์ตซึ่งก็มีการระบุออกมาค่อนข้างที่จะตรงกันกับทางสปอร์ตวิทเนสที่ซึ่งพวกเขาก็ชี้ชัดเลยว่าในตอนนี้การดำเนินการมันไปถึงขั้นที่ทั้งสองสโมสรมีการเริ่มโทรศัพท์พูดคุยกันแล้วถึงความเป็นไปได้ของดีลนี้ โดยทางลิเวอร์พูลของเราก็มีการติดต่อไปหาทางเบียงโคเนลี่หลังจากเชื่อว่ามีโอกาสจะประสบความสำเร็จในการดึงตัวดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของทีมเรา สิ่งที่น่าสนใจครับเพื่อนๆตัวของทางยิลดิสเรียกได้ว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่ลงเล่นได้ในหลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นเพลย์เมคเกอร์ในบทบาทที่ละม้ายคล้ายคลึงกันกับตัวของทางฟลอเรียนเวียตแถมยังสามารถจะขยับออกไปยืนเป็นตัวริมเส้นทั้งสองฝั่งได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วหากเราไปเจาะลึกผลงานของเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ทั้งในระดับสโมสรและในระดับทีมชาติก็จะเห็นได้ว่าตัวของทางดิวยิลดิสนั้นกำลังเข้าฝักสุดๆครับเจ้าตัวฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด ลูกโดยเป็นการทำประตูเองไป สิบสาม ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก แปด แอสซิสต์ แม้กระทั่งแมวมองชื่อดังอย่างในรายของทางเบนแมตติสันก็มีการออกมาระบุชัดเลยว่านักเตะรายนี้คือคนที่เขามั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ดังในอนาคตข้างหน้าได้ ทว่าอุปสรรคใหญ่ที่สุดสำหรับดีลนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องค่าตัวของทางนักเตะครับเพื่อนๆหลังจากทางยูเวนตุสเรียกร้องเงินค่าตัวสูงถึงระดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านยูโรหรือคิดเป็นประมาณ แปดสิบแปด ล้านปอนด์ซึ่งเราก็จะเรียกได้ว่ามันจะเป็นการวัดใจทางผู้บริหารของทีมเราเลยว่าจะกล้าทุ่มเงินในระดับนั้นสำหรับนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์รายนี้หรือไม่ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้หลังจากพูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพในส่วนของแนวรุกกันไปแล้วเราจะถอยลงมาดูในส่วนของเกมรับกันบ้าง เมื่อเราได้เห็นตัวของทางสตีเฟนวอร์น็อกอดีตแบ็กซ้ายของทีมเรามีการออกมากระตุ้นสโมสรเลยว่าหนึ่งในนักเตะที่เขาอยากจะเห็นเข้ามาเสริมทัพให้กับทีมของเราก็คือในรายของทางเจอเรียนทิมเบอร์ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวลงเล่นให้กับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ หลังจากทางลิเวอร์พูลของเราค่อนข้างจะมีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งแบ็คขวาที่แม้ในตอนนี้ทางเชเรมี่ฟริมปงจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแต่หากเราไปดูในช่วงอดีตที่ผ่านมารวมไปถึงประวัติของเขาก็จะเห็นได้ว่าทั้งทางของฟริมปงและในรายของทางครอนอร์แบดลี่นั้นมักจะเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานทำให้พวกเขาแม้จะเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์แต่ก็ไม่สามารถที่จะลงเล่นให้กับสโมสรอย่างต่อเนื่องได้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทางวอร์น็อกเชื่อมั่นว่าตัวของทางทิมเบอร์นั้นจะตอบโจทย์เพราะเขาเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกณปัจจุบันในสายตาของทางวอร์น็อกนั่นเอง เมื่อผมมองไปที่แนวรับและดูว่าลิเวอร์พูลควรจะเซ็นสัญญากับใครเข้ามาผมคิดว่าพวกเขาต้องการทั้งในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวกลางและแบ็คขวานะในตำแหน่งแบ็คขวาพวกเขามีทางฟริมปงโกเมสและแบดลีย์แต่ทั้งสามคนต่างก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บได้ง่ายดายตัวของทางวอร์น็อกกล่าว พวกเขายังไม่แข็งแกร่งพอที่จะลงเล่นสัปดาห์ต่อสัปดาห์และนั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องเลิกพึ่งพาให้ได้ นี่คือปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลในตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีกว่ามากเมื่อมีแบ็คขวาอาชีพในตำแหน่งนั้นมันทำให้ทีมเกิดความมีความสมดุลและเปิดโอกาสให้กับทางโดมินิกโซบอสไลได้ลงเล่นในแผงมิดฟิลด์ ด้วยเหตุนี้ผมจึงคิดว่าการเซ็นสัญญากับแบ็คขวานั้นมีความสำคัญมากเท่ากับการเซ็นสัญญากับตำแหน่งปะกรังตัวกลางในเวลานี้เลย ผมคิดว่าคุณต้องการแบ็คขวาแบบเฉพาะทางจริงๆนะซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องยากในการจะหานักเตะแบบนี้ในเดือนมกราคมแต่ในโลกแห่งอุดมคติแล้วผมอยากจะดึงตัวของทางเยอเรนทิมเบอร์เข้ามาและผมก็ไม่คิดว่าอาร์เซนอลจะยอมปล่อยตัวเขาหรอกนะ ผมคิดว่านี่คือแบ็คขวาที่ดีที่สุดในลีกณเวลานี้เขายอดเยี่ยมมากเป็นนักเตะที่เก่งในสถานการณ์การดวลกันแบบตัวต่อตัวและหลังจากอาการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าเขาก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการกลับมาได้อย่างชัดเจน แน่นอนว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของทางวอร์น็อกนะครับเพื่อนๆ และก็อย่างที่เขาเองก็ได้พูดไปแล้วว่าต่อให้ทีมของเราจะมีการเดินหน้าทาบทามนักเตะรายนี้จริงแต่โอกาสที่ทางอาร์เซนอลจะยอมปล่อยตัวเขาออกมานั้นก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้ ทีนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นครับเพื่อนๆกับกรณีที่ยังคงเกี่ยวข้องกับแบ็คขวาของเราอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นอดีตนักเตะเก่าที่ย้ายออกจากทีมของเราไปเมื่อช่วงต้นซัมเมอร์นี้ นั่นก็คือในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเราหลังจากเจ้าตัวปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราและเลือกย้ายไปอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแต่เส้นทางอาชีพของเขาในถิ่นซานติอาโกเบนาบิวมันก็คอนเฟิร์มออกมาแล้วว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเมื่อเขาต้องตกเป็นเพียงตัวสำรองและเจ้าตัวก็มีโอกาสสูงมากที่อาจจะชวดโอกาสในการไปลุยศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบหก ภายใต้การทำทีมของทางโทมัสทูเคิล นั่นจึงเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้ดีเลยกับฝ่ายใดเลยทั้งทางสโมสรลิเวอร์พูลของเราที่เสียนักเตะที่เรียกได้ว่าเคยเป็นแข้งแกนหลักสำคัญทางเรอัลมาดริดเองก็ได้นักเตะที่พวกเขาจำเป็นจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยไปเรื่อยๆโดยไม่สามารถที่จะใช้งานได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยและตัวของทางเทรนต์เองก็เหมือนกับเป็นการทำลายเส้นทางอาชีพของเขาเองไปด้วย ล่าสุดครับก็มีรายงานข่าวจากทาง Defensa Central สื่อจากทางฝั่งของประเทศสเปนเองที่มีการกล่าวอ้างออกมาเลยว่าในตอนนี้มันก็มีหลายสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขาอยู่ซึ่งก่อนหน้านี้หนึ่งในทีมที่เคยแสดงความสนใจในตัวของทางเทรนต์มาแล้วก็คือทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ณปัจจุบันมันเพิ่มขึ้นมาอีกสองทีมครับเพื่อนๆได้แก่ในรายของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลซึ่งจะเพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่าทั้งสองทีมนี้ไม่ว่าเทรนต์จะเลือกทางไหนก็ไม่ได้ส่งผลดีกับตัวของเขาเลยเพราะหากย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาจะถูกตราหน้าจากบรรดาเดอะ ค็อปทันทีว่าเป็นแข้งจอมทรยศที่มีการย้ายไปอยู่กับหนึ่งในทีมที่เรียกได้ว่าเป็นคู่อริมากที่สุดของทีมเราซึ่งเทรนต์ในฐานะที่เขาเป็นสเกลเซอร์เป็นคนหนึ่งที่เคยประกาศเอาไว้ด้วยซ้ำไปว่าอยากจะก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลแต่หากเขาเลือกย้ายไปอยู่กับทางเรดเดวิลแบบนั้นมันจะกลายมาเป็นการหักหน้าสโมสรและแฟนบอลที่เคยเชื่อใจในตัวเขาแต่ในอีกด้านหนึ่งหากเขาเลือกไปอยู่กับทางนิวคาสเซิลมันก็จะเป็นการย้อนรอยอดีตนักเตะเก่าของเราคนหนึ่งอย่างในรายของทางไมเคิลโอเว่นที่ก็เคยอำลาสโมสรของเราไปอยู่กับทางฝั่งของเรอัลมาดริดก่อนจะต้องสมสารกลับมาอยู่กับทางนิวคาสเซิลนั่นเอง แต่แม้กระนั้นครับเพื่อนๆทาง Defensa Central ก็ยังมีการระบุต่อไปว่าเรอัลมาดริดในตอนนี้ยังไม่ได้พร้อมที่จะรับข้อเสนอจากทั้งสองทีมดังกล่าวข้างต้นและก็มีการบอกด้วยว่าเทรนต์เองยังคงมีความสุขดีกับสโมสร แต่ในเคสนี้เราก็ได้เห็นบทวิเคราะห์จากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะที่ชี้ชัดเลยว่าสถานการณ์ณปัจจุบันแม้จะเป็นเช่นนี้แต่ในช่วงหกเดือนข้างหน้าหรือในช่วงตลาดซัมเมอร์นั้นอะไรก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ